โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็เป็นแมตช์แรกของปี 2017 นะครับ ที่ เล่นวางบอมนะครับ ซึ่งไม่ได้จับ เกมนี้ไม่ได้จับคอมมา เกือบเดือนได้นะครับทำงาน ช่วงปีใหม่ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาสาธิตการยิงลมยิงกำแพงกันนะครับ ยิงแม่งทั้งลมทั้งกำแพงเลยนะครับ ปืนที่ใช้นี่จะเป็น HK นะครับ ซึ่งได้คัดสรรมาอย่างดี นะครับ เปล่าหรอก หยิบไปงั้นไม่รู้จะเล่นปืนอะไร
พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด
ตอนนี้ที่เล็งๆไว้ก็มี HK แล้วก็ FAMAS นะครับ ค่อยมาลองจะปุ๊บ เดี๋ยวผมค่อยมาลองว่าปืนไหนจะแจ่มแมวกว่า นะ ไม่ได้เล่นนานไปไม่เป็นแล้วครับจะเรือสไนนี่หว่า โมปิดแม่ง เพื่อนกูหลับหมดเลย ใจเย็นเพื่อนโอ้ เฮ้ยอย่าทิ้งกูสิ โอ้ my goodness เจอ MG4 หน้าสั่นเลย นึกว่าใครโทรเข้า Thank you my friend ไปแล้วครับ Foxy เจ็บหนึ่ง
แล้วรีบค้นหาและแก้ชนวน
ครับวางบีครับผมเลือดเหลือ2ด้วย ครับเรามาดูทางเพื่อนยังไงปึ๊บ เอาละครับ โอ้โหหมดแม็ก นะครับเกิดแล้วบึ๊บอุ้ยไม่ตาย ยังไงจังหวะนี้
เราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
พลาดไป 1 วิ นะครับอุ้ยนั่นแม่งต่างตัวเท่ว่ะรองเท้าแดงเลย โอเคครับอย่างน้อยเราได้
พบการเคลื่อนไหวของศัตรู
assist 1ครับ
วางกำลังป้องกันการวางระเบิด
นี่มองในแง่ดี ถามว่ามุมระเบิดสุดตรงนี้จำได้หรืออะไรเปล่าหรอกปลามั่ว จำไม่ได้แล้วมุมระเบิดสุด ปุ๊บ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 โดนแฟดเรียบร้อยเพื่อนด่าเราไหม ไม่เสียงว่ะ ยัดแค่ ตายฟรีเลยดู เก็บปืนกูชิมินี่ ไม่รู้ว่าปืนพี่ใครเก็บละตายน้องเอ้ยมาแล้ว มองออกแล้วเพื่อนหรือเรียบร้อยจ้า
ศัตรูได้วางระเบิดแล้วรีบค้นหาและแก้ชนวน
เอาเลยยัดแค่เอาว่ะ ยังว่าได้มอดเลยปืนนี้ เรียบร้อยครับ
กำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
โคตรเอาเกมมิ่งสไนแม่งมาประชดชีวิต
พบการเคลื่อนไหวของศัตรู
เอาละครับเรามาเป็นสไนประชดชีวิตกัน
วางกำลังป้องกันการวางระเบิด
ตายแน่มึงบนนี้ยังไงเขาเล็งเรา ยังไงต้องเขาเล็ง ยิงลม โอ้โหหน้าสั่น ไปก่อนอาชีพเดิม ยับนะโคตรยับเลยยับแบบ ไม่ยับธรรมดานะยับยุยี่ ใจเย็นเพื่อนเหลือ10ว่ะ สายมาสายมา เรียบร้อยครับไอ้รองเท้าแดง
กำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
มึงใส่แวนแดงอ่ะเนี่ย นะเล่นแบบลองเล่นแบบสุขุมสุขุมหน่อยมา
พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด
เดี๋ยวต้องปรับสายเมาส์หน่อย เหมือนมันจะดึงหน่วง ข้างในนี่หว่า โอเคขอปรับสายเมาส์หน่อยนึง มันดึงไปแถวแถวขอบโต๊ะตรงมุมที่ผมถนัดไม่ได้ งั้นสายต้องยาวๆหน่อย ปรับสายเมาส์บัญชีนิดนึง ครั้งล่าสุดที่เล่นไอ้ ครั้งล่าสุดที่เล่น HK นี่ก็นานแล้วนะ ครับหาใหญ่เลยหาใหญ่เลย ยังไงครับ เอาเห็นไหมนะ ยังไงยังไงเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะเข้าหัว
ศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
ยังปรับเมาส์ไม่เสร็จ มัวแต่มองไอ้หานี่
พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด
โอเค ประมาณนี้ หนึ่งนะจ๊ะขอยืนฟรีกันนะจ๊ะอย่าเพิ่งบุกมานะจ๊ะ ฝั่งนู้นอ่ะเบาๆกันหน่อย ให้พี่ได้โชว์ศักยภาพความกากนิดนึง โอ้ thank you สาวเข้าเรียบร้อยรีบตาย
เราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด วางระเบิดไปแล้ว
เรียบร้อยเหลือกูคนเดียวเนี่ยนะ
เราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
คุยโทรศัพท์เดียว ตายเลยไหมล่ะกู
พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด
พระเจ้ายิงหินนี่แม่งแบบ สุดเท่
วางระเบิดไปแล้วยัดระเบิดแล้ว วางระเบิดไปแล้ว วางระเบิดไปแล้ว โหลดกระสุนระวังระเบิด ศัตรูได้วางระเบิดแล้วรีบค้นหาและแก้ชนวน
โอ้ กูหลอนนะ
พวกเราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด
เดี๋ยวโซเด็กเวรกรรมบุกบี เสือกแม่นด้วยนะ
ศัตรูได้วางระเบิดแล้วรีบค้นหาและแก้ชนวน เราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
โอเค มา
พบการเคลื่อนไหวของศัตรู
ลองเล่นดีๆเลย
วางกำลังป้องกันการวางระเบิด
ซัดระเบิดแล้ว ปาระเบิดไปแล้ว
ระเบิดหาที่กำบังระวังระเบิด
โอ้ย ลองฟาร์มาดีกว่าปะ
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร ที่ตั้งเป้าหมายถูกค้นพบวางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก ยัดระเบิดแล้ววางระเบิดไปแล้ว
ปาระเบิดไป ปาระเบิดแล้ว
ระวังระเบิดระวังระเบิด ปะทะศัตรู
พวกเราร่วงไปหนึ่ง ไปหนึ่ง คุ้มกันด้วยกำลัง reload ไปหนึ่ง Reload
วางระเบิดเรียบร้อย ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
โอ้ย
สถานที่ตั้งเป้าหมายถูกค้นพบวางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
กูว่ากูเล่นฟาร์มาสดีกว่าวะ
ศัตรูโจม
อือหือทนายตัดเลือดเย็ดโคก
วางระเบิดไปแล้ว
อืม
ปาระเบิดไปแล้ว
วางระเบิดเร็ว ป้องกันตำแหน่งนี้ไว้ ปฏิเสธ ไม่นั่นทำ
พวกเราร่วงไปแล้ว ย้ำเราเสียผู้
ยาวมาโอ้ภาษาอังกฤษเย็ด
ถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว สถานที่ตั้งเป้าหมายถูกค้นพบวางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
ซัดระเบิดซัดระเบิดแล้ว
อืม
วางระเบิดไปแล้วยัดระเบิดแล้ว
อืมอืมยัดเข้ลุมซะ
ถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
โอ้โห ลุมซะ
สถานที่ตั้งเป้าหมายถูกค้นพบวางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
อืม
ซัดระเบิดแล้ว
รู้มุมอีก อ่าเอ้ย โอ้ มาช่วยช้าไปวะ เยอะจังวะ ไม่น่าซน มาแล้วเพื่อนรู้ นั่นแหละ โอ้ยเอาไป ทีละตัวได้อยู่ทีละตัวทีละตัว ไปกลางแล้วเพื่อน มาแล้วเจอขวา อย่าลังเลดิ
เราถูกกำจัดแล้ว
โอ้
ปฏิบัติการล้มเหลว
3-10เล่นฟาร์มาร์ปืนหลักดีกว่าวะ เฮ้ย